ประมาณนี้ครับ ก็คิดว่าจะสร้างเป็นทรงลีลาทรงต้น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับต้นสนหอมนะครับ ก็ เมื่อ ตอนซื้อมาใหม่ๆครับก็จะเป็นทรงแบบ กลมๆเหมือนลูกบอลเลยนะครับทีนี้เราเลี้ยงปลูกไปปลูกมาเลี้ยงไปเลี้ยงมานะต้นก็จะยืดยาว เนาะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ ก็ บางกิ่งก็จะแห้งๆไปนะตอนแรก ที่ซื้อมาแล้วปล่อยให้เขาขาดน้ำนะครับ ขาดน้ำปุ๊บมันก็จะเหี่ยวแบบนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ ผมก็คิดว่าจะลองมา ทำเป็นบอนไซดูนะครับก็จะลอง เลือกกิ่ง นะเลือกทรงดูนะครับว่าจะเอาแบบไหนเนาะ ก็ดู กิ่งตัวนี้ น่าจะทำเป็นกิ่งหนึ่งได้อยู่นะครับส่วนที่ มันยังตัวนี้ มันยังรกๆนะเนาะก็จะเคลียร์ออกซะ นะครับ แล้วก็จะเลือก เอาไปทางไหนดีเดี๋ยวดูอีกทีเนาะเดี๋ยวเคลียร์กิ่งพวกที่เรา ไม่ต้องการออกก่อนนะ ค่อยๆจินตนาการไปครับผมจะไม่ที่มองดูแล้วไม่น่าจะเอาไปผมจะออกแล้วนี่ก็ สนหอมก็สมชื่อครับสนหอมใบจะหอมเหมือน กลิ่นของ น้ำมันยูคาลิปตัสนะครับเขาบอกเป็นไม้ ที่สามารถ ไล่ยุงหรือเปล่ากันยุงคงไม่ได้คิดว่าจะไล่ยุง แต่ก็ค่อยๆเล็มออกไปก่อนนะครับ กิ่งแห้งๆ ซื้อมาแล้วก็บางทีเราก็ลืมเนาะลืมทำให้มันแห้งเหี่ยวไปนะเพราะว่า ตอนซื้อมากับ ลุงเขามาเข็นขายครับมาเข็นขายในหมู่บ้านเนาะตอนมาเขาเนี่ยสวยงามเลยแหละนะเป็นพุ่มสวย เขาก็อยู่กับเราก็แปรสภาพนะเพราะว่าเราบางทีเราก็ไม่มีเวลาเนาะ ทำให้ มันเสียรูปทรงไปนะตัวนี้เอาออกดีกว่านะครับก็คิดว่าตัวนี้ก็ยังพอเลี้ยงได้นะครับใบ ก็ยังสดอยู่ยังสดอยู่นะครับ เราก็น่าจะไว้ได้อยู่กิ่งนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราผมก็จะตัดแห้งๆเนี่ยออกนะครับ ออก แห้งออกให้หมด ค่อยๆไป กำลังเลอยู่พอสมควรนะ อ่ะนี่ตัวนี้น่าจะไปกิ่งสองได้นะตรงนี้เนาะน่าจะบิดได้ครับผมจะตัดช่วงนี้ออกเลย ออก ก็ออก นี่ออก ลองบิด ทางนี้ทางไว้นะจินตนาการไปก่อน คงคิดว่าน่าจะทำให้ทรงต้น เข้าลวดบิดไว้ก่อนนะครับอนาคต ให้ว่ากันอีกทีนะ ลวดให้ตัด ให้เห็นโครงสร้างก่อนนะก่อนที่เราจะเข้าลวด โอเคลวดนี้ น่าจะได้โอเคไม่เอา ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับตรงนี้ น่าจะไว้ก่อน ให้แห้งเราจะตัด ผม จำได้แล้วเนาะที่มาอยู่กับผมตอนแรกเขาเรียกว่า ทรงบอลลูนป่ะนะที่มันกลมๆนะครับกลมๆสวยมากที่มาขายตอนแรกที่ซื้อกับลุง นี่ไม่เอา นี่ก็ จะเข้ารถติดไปก่อน ตัดนิดนึง โอเค ตัดเพลิน นี่น่าจะ บิดมาได้ นี่ได้อยู่เนาะโอเคเดี๋ยวจะเข้าลวดไปก่อนนะครับ ต้นเดี๋ยวผมจะใช้ กิ่งเมนตัวนี้นะครับผมจะใช้เบอร์5เลยนะครับ เบอร์5เลย ต้องใช้มือช่วยประคองเพราะลวดมันใหญ่เดี๋ยวกิ่งเขาจะหัก โอเค ผมก็จะบิดไป เป็นเบอร์5ไปเลย เดี๋ยวก็จะเข้ากิ่งเล็กๆผมก็จะใช้ลวดเล็กลงมาหน่อยเนาะ เป็นเบอร์3 กิ่งเยอะรวมๆเข้ารวมๆไว้เพราะว่ากิ่งของเขา เล็กมากนะก็ จะเข้าไว้ประมาณนี้ ใช้วิธีการนิ้ว งอ ลวดช่วย โอเคประมาณนี้ ก็จะได้ไปเหมือนกัน ตรงนี้ โอเค เข้ารวมไป โอเคครับ นี่ก็ พยายามบิดมาทางนี้เนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะ จะตัดใบปลายไว้นะ กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากเลยนะครับใบก็หอม เราตัดรู้สึกหอมเลยนะ ได้กลิ่นหอม โอเคครับท่านผู้ชม ก็ ประมาณนี้ครับ ก็คิดว่าจะสร้างเป็นทรงลีลาทรงต้นไปเนาะ มันจะลีลาได้อยู่ <laughs> ก็ดูอีกทีครับอนาคตดูเขาแตก เป็นไงบ้างเนาะเป็นทรงต้นนี่แหละเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็คงไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ